ท้ายของรายการทำเสน่ห์นะคะ ซึ่งวันนี้นี่เราก็ได้ปรุงเสน่ห์ให้บ้านหลังนี้ไปได้พอสมควรเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดรองเท้าให้เรียบร้อย การทำกล่องรองเท้า จัดระเบียบให้มันนะคะ
ค่ะ
การทำห้องน้ำใหม่
อืม
ซึ่งเห็นภาพ before and after แล้ว
อันนี้เปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย
เปลี่ยนคนละเรื่องเลยจริงๆแล้วมันปรับตรงนู้นตรงนี้นิดนึงเสริมตรงนี้หน่อย แต่ตอนนี้เปิ้ลอยากให้คุณปุ๋มช่วยบอกถึงการปรุงเสน่ห์บ้านอีกนิดนึง
ว่ามันสำคัญยังไงใช่ไหมจริงๆแล้วผมว่าคนที่ได้รับ
ค่ะ
ประโยชน์จากไอการปรุงเสน่ห์จริงๆคือคนที่อยู่อาศัยถูกป่ะคะเพราะว่าเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราอยากได้บ้านแบบไหนสไตล์แบบไหนเราก็แต่งตามนั้นทีนี้พอเราอยู่ในบ้านที่เราเป็นตัวของเราเองในสไตล์ที่เราชอบเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราได้รับเสน่ห์ของมันเต็มๆแต่ว่าทีนี้เวลาแขกไปใครมาสิ่งสำคัญน่ะมันคือเรื่องของความสะอาดถ้าเกิดว่า
ค่ะ อืม
บ้านเราสวยแต่ว่าสกปรกเก็บอะไรไม่เป็นที่เป็นทางไม่เรียบร้อยหรือว่าแบบมันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็เสน่ห์มันก็ลดลงใช่ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยสำคัญหรือว่าเราอาจจะหาพวก
ขาดไป อืม
prop ต่างๆที่ทำให้บ้านดูอบอุ่นมีชีวิตชีวาอันนี้ก็เป็นการเติมเสน่ห์ที่เราไม่ต้องลงทุนมากแต่เราได้บ้านโฉมใหม่
ค่ะ หมายว่านอกจากที่คุณปุ๋มเน้นย้ำเรื่องเสน่ห์ภายนอกของต่างๆแล้วเนี่ยเสน่ห์ภายในบ้านก็สำคัญนะคะเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวการดูแลกันเอาใจใส่กันให้ความรักซึ่งกันและกันทำกิจกรรมร่วมกันง่ายๆเลยทานข้าวด้วยกัน
อืม ค่ะ อืม
ดูทีวีด้วยกันก็ทำให้บ้านมีสีสันมากขึ้นมีชีวิตชีวาแล้วก็ดูอบอุ่นด้วย
ใช่ เรื่องความรักนี่จริงๆก็ต้องบอกว่าสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดคนในบ้านเนี่ยรักกันแล้วก็ดูแลใจใส่กัน
ค่ะ
คนที่เข้ามาในบ้านก็ได้รับถึงความอบอุ่นนั้น
อืมใช่เขา
มันรู้สึกได้
ได้
สัมผัส
นะ
มันรู้สึกได้ใช
ได้สัมผัสได้
เออ
่
คือเคยไหมว่าบางทีเนี่ยเวลาเข้าไปเรารู้สึกว่าบ้านนี้เขาต้อง กำลังทะเลาะหรืองอนงอนกันนิดๆแน่นอน
เคยมันเหมือนมันมาครุอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
มันมาเองได้นะ
เราก็อึดอัดไงถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วสัมผัสได้ขนาด
เออ
ใช่ใช่
นั้น
ความรักสำคัญนะคะและเช่นเคยค่ะสำหรับแฟนรายการทำเสน่ห์เราก็มีของขวัญทำเสน่ห์มามอบให้วันนี้พิเศษค่ะเป็นของขวัญที่คุณปุ๋มตั้งใจเตรียมมาโดยเฉพาะเลย
ก็เป็นสิทธิพิเศษนะคะสมัครสมาชิกนิสสันรูมฟรีหนึ่งปีสำหรับผู้โชคดีสามท่านนะคะ
ค่ะ วิธีการง่ายนิดเดียวนะคะเพียงแค่เขียนเคล็ดลับในการเติมเสน่ห์ให้กับบ้านของคุณเข้ามาสามท่านก็จะได้รับสิทธิ์จากคุณปุ๋มค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้นะคะเราไปลุ้นรายชื่อผู้โชคดีสามท่านดีกว่าซึ่งจะได้บัตรสปาผิวนะคะซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นตำรับนางในเลยจากซอนเน่ซีเครตสปาค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้นะคะเปิ้ลเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงได้รับเคล็ดลับการทำเสน่ห์ไปหลายข้อเลยแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วนะคะว่าจะเลือกไปลองใช้สักข้อหรือสองข้อหรือว่าทุกข้อหรือเปล่ามันก็จะได้มีการปรับปรุงเสน่ห์ให้กับตัวเองค่ะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะเพียงแค่รู้จักบริหารเสน่ห์อย่างพอเหมาะพอดีแล้วก็แบบเป็นธรรมชาติด้วยตัวคุณเองคนรอบตัวก็จะรู้สึกดีและมีความสุขมากขึ้นค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมทำเสน่ห์กับเราค่ะบริษัทประกันชีวิต
ค่ะ
เอ เอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าแบรนด์วีต้าเบอรี่เซเว่นสกัดเข้มข้นและต้องขอบคุณคุณปุ๋มมากๆเลยนะคะที่มาแนะวิธีการทำเสน่ห์ให้กับบ้านของเรา
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะและกลับมาปรุงเสน่ห์กันใหม่นะคะกับรายการทำเสน่ห์ค่ะทุกๆวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะเวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงทาง Modern Nine ที วี ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ